พี่น้องปองกกพี่น้องปองไปมือนี้มาช่องเสียออกเป็นลำพื้นครับ
ครับ
มือนี้มาเบิ่ง ป้าดสะอ่อน ผู้เพิ่นเฮ็ดเด้
อันไหนเนอจ้า
เออคือเฮ็ดงามแท้แม่
ให้ออกไปปวดฉี่
โอ้ยเนาะ ก็ว่าจับโทรศัพท์ไทยแม่นปวดนั่นปวดนี่รถ กันไว้ก่อน ว่าซั่นเจ้าก็ย่างแม่อ้อมไปสังกันสิงฟังทางกัน บ่งปลา
กินก๋วยเตี๋ยวไปทั้งสี่แล้วแค่บ่กินสัก
โอ้ยจะกินตอนใดเนาะกินแล้วบ่ส่วนนั่นแหล้ว เจ็บท้องเจ็บไส้ไปทั้งนั้นแล้วกินบ่เอิ้น
ปวดอีหลีที่บ่ได้ปวดเล่นๆ
นี่ครับพี่น้อง อุ้ย
ไอ้ออกลาปวดฉี่
โอ้ยปวดก็อดเอากั้นไว้หนึ่งก้อนว่าซั่นก็ถ่ายใส่ถุงทะเลนั่นไว้ ข่อยไปเก็บให้ดอก
เนี่ยปวดอีหลี
นี่ครับพี่น้องครับกับบรรยากาศโอ้ย
พี่เล็ก
นั่น เอาอีกแล้วบัด เฮ็ดไปประกวดบ้านเจ้าวันนี้แม่
จ้า พี่เล็ก
โอ้ย นั่น
โอ้ยถูกกันแต่มันยากให้
โอ้ยพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศทางอื่นดอก
เป็นหยังออกมึงเขียดติเขาเอื่นสักเขาซ้ำนี้
บ่แม่นหมายถึงว่า พาพี่น้อง
กูกับมักมึงคือเก่าล่ะกูบ่มักเขาดอก
เออนั่นล่ะบ่ค่อยบ่นั่นดอก
ครับ พี่เล็ก
ครับกับบรรยากาศหลัง
ว่าคนมีขาเนาะ
เวทีนะครับ
คันบ่มีขามันย่างบ่ได้เด้คน
ยังอีกบ้าน ไปใส่แม่
ไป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 หยังยานี่
ฮะ
มาเดือดร้อนหยังน้ำคน
อ๋อข่อย
ยามไหนสิจ่ายกูเงินสิบบาท
เดี๋ยวจังเอาจะสิมา
ยามไหนจังเอา
ถามหาตัว
ยามตายมาจังสิเอาเข้าปากกูสิกัดนิ้วมือมึงขาดเครื่องกูแล้ว
จังว่ากัน
บ่ว่าเศร้าว่าแล้ว
นั่น
กูที่จะจำไว้
กินเขากินเขาไปนี่
ยับยับ ยับยับนี่กินบ่กินก็บ่ได้ยากน้ำเขากินมาแต่น้อยเท่าใหญ่
ฮะ นั่น
บ่ได้ให้ผู้ใดป้อนยาก
นั่นแล้ว บ่แม่นผมสิซื้อมาให้กิน
บ่บ่บ่ให้ผู้ใดซื้อตั้งแต่ค่าน้ำกูมันยังบ่จ่าย
โอ้โห ข่อยบอกว่าข่อย ซื้ออยู่ไสข่อยจะเอาให้อยู่หั่น
เออกะท่านบัดรุ่นมึงจังกินคันกูไปขายบัดรุ่นมึงจังซื้อกิน
เออ นั่น
ใจขาดตายก่อนพอดี บ่ได้
<laughs> เอาเอามามามาเส้นเนี่ย
บ่บ่เทน
นั่น
ตั้งแต่สิบบาทก็ยังบ่จ่ายอยู่
นั่น
บ่ให้เซ็น
<laughs> เออ
เช่าให้เซ็นแล้ว
เท่าให้เส้นแล้ว
เออเช่าให้เซ็นเช่าให้ซักแล้ว
นั่นเท่าให้เส้นบ่แม่นเท่าให้ซัก
เออเท่าเท่าหยังก็ให้เท่าเบิด
เออนั่น อุ้ย มาโปดมาโพดแท้กินหอดเจ้าได้แม่
มันก็คิดว่าจะเนี่ยมันอยากมาหากูนี่ละ
ไปกินว่า นั่น
ให้ไปมองอื่นบ่ถามข่าวหรอก
ถาม
บ่ถามคือเก่าเอ้ยกูเทแม่นทางยายบัวว่าบ่มวนเขาก็ว่าคือเก่าตัว
ถามถามถาม โอ้ยนี่ล่ะข่อยมักบงนี่ล่ะ
เออ
เออบงเจ้า
มักว่าบ่มวนนี่บ่
แม่นแล้ว
โอ้ยหาหยันมึงเอ้ย
<laughs> คันเจ้าบ่ม่วนไปโอ้ยข่อยมัน
มึงจะมาคักมาแท้แท้ มึงจะต้องมามักคักแท้เนาะ
นอนบ่หลับแม่ข่อยต้องถือ เจ้าให้ก่อน
มักก้อยมักไข่มักแทงโอ้ยไทยแม่งบ่มักดีคักตัวละเนาะ
ข่อยจัง เอ อ ฮะ
คนเป็นหยังคือบ่มักดีคักแต่
บ่มักดี
เออคนมักชั่วตัวนี้
มักแม่จม จังสินอนหลับตัวกินข้าวแซ่บแซ่บแม่มื้อใด
เออ อืมก็นอนกินกินกับหยังเรามื้อนี่แซ่บหลาย
เจ้าจมให้ข่อย ฮะ
กินกับหยังมื้อนี่
มื้อนี้กินกับจุ
บ่
อ้อ
เอากินซอยจุบ่เอิ้นแม่สวัสดีสองท่าน
นั่น
นี่ก็น้ำได้กินดีบ่เอิ้นดอกบ่หูจักพร้อม
ครับจัดเลย
เอามันแนวมันของดิบบ่อยากให้แม่
บ่เอิ้นแม่
เออ
กินของดิบแม่
โอ้ยของดิบก็มีไผก็ลวกเอาก็ได้บ่ได้ยากหม้อกาน้ำร้อนก็มี
ฮะ โอ้ย
มักแต่ของดิบน่ะแต่แนวอื่นแม่ก็บ่ลวกแม่ย่านมันเปื่อย
สวัสดีสวัสดีพี่น้องห้าห้า
โอ้ <laughs> ขาประหยัดติแม่
เออ
เอา นี่โอ้ย
กินของดิบๆนี่ล่ะมันจัง
เออ
เพิ่มเลือดเพิ่มยาง
จะมันบ่อยู่บ่เซาจักเทื่อนี่พี่น้องทักอีกแล้ว
เออเจ้าแม่น เจ้าเจ้าแม่นขี้ที่คักเนาะ
สวัสดีน้อง
เออ
ขะย่ามได้กินดีนี่บ่คิดฮอดแม่
นั่น
ขะย่ามบ่มีหยังนี่แม่ข่อยมาคิดฮอดเจ้าหลายแท้พูนปากหวานมาแตะพุ่น
นี่ตอนนี้คิดคิดฮอดคิดฮอดแม่
ที่จำไว้
<laughs> เดี๋ยว
คนปากหวานก้นเปรี้ยวตัวนี้แนว
เออเดี๋ยวสิซื้อปลาหมึกมาให้ดอก
เออซื้อมาแน่
จักตอนหนึ่งดู
สิได้อัดใส่กรอบไว้คันได้กินของเจ้านั่นบ่กินดอกเสียวมาใส่กรอบไว้
นั่น แต่กว่าไป
เออ
โอ้ยมันสิบ่อันนั้นบ่น้อบัดนี้เนาะ
เดี๋ยวไว้ถ้าเบิ่งตัวเนาะโอ้ของลูกชายข่อยเด้อนี่ก็สิว่าตัว
เออนั่นเดียว
ก็บ่กินก็สิว่าตัวข่อยย่านของลูกชายข่อยเบิดข่อยสิใส่กรอบไว้
เออ เออ
ขะย่ามข่อยกินฮอดลูกข่อยโอ้ลูกกูซื้อปลาหมึกมาให้ตัว
โอ้ยข่อยมาหยำก่อนนะดี โอ้ย
เออก็สิเบิ่งเอ้ยล่ะเอ้ยแม่ก็เบิ่งดอกเด้อปลาหมึก
เออ
ตอนนี้ไปหาตายจักสิกินบ่มีดอก
<laughs> โอ้ย
เมาซื่อๆนี่ล่ะ ไปลูกนี้ไปมองอื่นบัดนี้
ไปจังใดมันทันได้ฮอดแปดนาทีอยู่
ห่วย
ให้
มันสิมาเอาฮอดแปดนาทีเก้านาทีบ่
เอาก็คลิปด้วย
โว้ยเดี๋ยวไปหยังกะรัดกะรอแท้
ฮะเอาไปเวลาบ่มีงานรับก็มาพอได้เปิด พอได้เปิดเบิ่ง
อืม
อุ้ยนี่เจ้าใส่เน็ตอันใดอ้าย
พุ่น ขอเงินพุ่นแน่มาให้
ฮะ
เน็ตบ่ดีคักวะ
โอนแต่ผมไลฟ์สดผมก็บ่กล้าไลฟ์สดดอกครับ
ครับ
มันนั่น เสียงกับภาพไปบ่คือกันแหม
แม่นครับ
ไลฟ์สดก็พี่น้องก็ว่าอั่นโอ้ย ใช้ เน็ตเดือนละเท่าใดน้อเด้อ โอ้ยแต่ของลุงตู่นั่งเน็ต
ตาฮักเนาะตาฮักแม่ก็บ่มาหาดอก
โอ
ตาฮัก้ตาฮักแม่ติ๋วก็บ่มาหาดอกครับ
ไลฟ์สด ครับนี่พระเอก
สวัสดีอีแม่บักหลาแม่พญาของซา
ครับ เอาแม่เดี๋ยวลูกมาหาแม่เด้อ
เออ
เออ
ตอนนี้เลิกงานจักสิทอดบ่ทอดหรอกที่
สอดสอดสอดอยู่โฟกัสไหล
เอ อสิเห็นอยู่หรอก
<laughs>
มันสิบบาทนี่ใส่แม่ลาที่
เออแม่เออ
บ่ได้สนใจบ่
นี่พี่น้องก๋วยเตี๋ยว โอ้จังไหนมันได้กินก๋วยเตี๋ยวจังหน่อย ก๋วยเตี๋ยวแม่ปวง พี่น้องโอ้ย หลังเวที นะครับ คลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องนะครับมวนเฮฮานะครับไปกวนแม่บัว ยายบัวมาแล้วนะครับ นอนรับแล้ว กับบรรยากาศ ด้านหน้าเวทีครับพี่น้องครับ พาพี่น้องย่างเบิง ด้านหน้าเวที คลิปนี้สงสัยมื้อผู้ละจังสิอัปเดตลงครับพี่น้องมันบ่มีคืนครับ พาขึ้นไปเบิ่งถึงเวทีเฮานะครับพี่น้องครับ
โอ้เช็คไมค์สี่ครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าเช็คหนึ่งสองสามสี่ห้า
ด้าน เวทีครับพี่น้องโอ้โห
ไมค์สี่นะครับ เช็คเช็ค
นะครับ กำลังเตรียมความพร้อมจอ ครับพี่น้อง ด้านในเวทีห้องก็เตรียมพร้อมเรียบร้อยนะครับเตรียมสแตนบาย
โล
นะครับ
ไมค์ห้าครับผม เช็ค ไม่ทราบครับ ครับ
สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องเด้อที่เปิดกดติดตามมาช่องเสี่ยอ๊อกเป็นลำเพลินนะครับเอาจังมาพบปะกันในคลิปต่อไปพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอว่า
เช็คเช็ค โชว์เช็คเช็คโล
สวัสดีครั บ
เช็ค